เพื่อนๆวันนี้พบกับอนุวัฒน์นะฮะ วันนี้ก็มาปอกใบอ้อยหน่อย อ้อยอ้อยที่ตัดแล้วนี่แหละ พอดีกาบมันเยอะไง พอลมโยกๆแล้วมันมันหนักกาบ มันหนักกาบแล้วมันมันเอ็น มันเริ่มเอ็นแล้ว เพราะว่ากาบมันหลายใบ เรามาดู ไม้ที่เราปอกกันว่าเราใช้อะไรนะฮะ วันนี้มาแบบว่า มาแบบว่าไม่ได้ใช้ตัวเหล็กโค้งนะ เพื่อนๆเคยเห็นไอ้นี่ไหม แง่งไม้ไผ่ไหม เนี่ย เนี่ย เนี่ยแง่งเขาเรียกว่าแง่งไม้ไผ่ เห็นไหมฮะ แขนงแขนงไม้ไผ่ที่ออกออกตามกิ่งอะฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยแขนงไม้ไผ่ แล้วก็เอามาต่อกับแป๊บ แล้วก็เอาอะไรจิกไว้นะครับ หรือเอาน็อตน็อตขันติดไว้ก็ได้ฮะ พอดีผมเอาตะปูตอกไง เนี่ยตะปูตอกน็อตมันไม่มีนะฮะ เนี่ยแป๊บ พี วี ซี นะครับ งบไม่เสียสักบาทนะครับ เนี่ยแล้วเรามาดูกัน เนี่ย เห็นไหมฮะ เป็นไงเพื่อนๆ เอาไปเป็นแนวทางได้นะ เนี่ย เอาไปเป็นแนวทางได้นะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ากาบมันเยอะ อ้อยมันก็ถามว่ายาวไหมดูดิ เพื่อนๆก็ดูดิ เนี่ย ยาวปะล่ะ เนี่ย เราก็สอยลงมา แล้วก็สอยลงมา เนี่ย เนี่ย เราก็เอื้อมสอยลงมา เห็นไหม จบแล้ว เพราะว่าเราเอาไว้เยอะอะ เอาไว้กาบกาบไว้เยอะ ทีแรกผมก็ว่ากะจะไม่ปอกหรอก แล้วพอดีกาบมันเยอะ มันเอียง ลมมันโยกด้วย แล้วมันหนักกาบด้วย เวลาน้ำฟงน้ำฝนอะไรมันไหลลงกาบเงี้ย มันขังกาบแล้วลมโยกโยกด้วย แล้วจำเพาะกาบก็หนักอยู่แล้ว แล้วไปเจอน้ำอีกมันก็เอ็นใหญ่เลยนะฮะ ทีแรกว่าจะไม่ปอกหรอก เพราะว่าอ้อยมันตัดอยู่แล้วไง อ้อยมันตัดแล้วไง ก็เลยเอาหน่อยว่างๆนะฮะ รอลูกค้าขึ้นอ้อยด้วยนะครับ เอาไปเป็นแนวทางได้นะเพื่อนๆ ไม้ปอกเนี่ย เพื่อนๆไปหาทำได้นะ ไม่ต้องไปซื้อเขานะครับ มันหลายตังค์นะ เอาไปเป็นแนวทางได้นะฮะ เอาไปเป็นแนวทางได้เลยนะครับ เนี่ย แล้วก็ปอกไปตามธรรมดาของเรานะฮะ เราไม่ต้องไปเสียตังค์ทำ ไม่ต้องไปเสียตังค์ตังค์ซื้อ ถ้าเราเจอแขนงไม้ไผ่เนี่ย แขนงไม้ไผ่เราก็สามารถเอามาทำได้เลยนะครับ ดีกว่าเราเอามือเข้าไปแหย่นะ ถ้าเราเอามือเข้าไปแหย่เนี่ย มันก็จะเจอทั้งขนทั้งอะไรนะครับ ถ้าแบบนี้เราก็เอาไม้แหย่เข้าไป มันก็ขนพวกขนอ้อยอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ทิ่มเรานะครับ นะฮะ พวกขนอ้อยมันก็จะไม่ทิ่มเราครับ ลองเอาไปทำดูครับเพื่อนๆ ไม่เสียหลายครับนะนี่ครับ เป็นไง ไม่เสียหลายครับเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวครับผมให้ดูที เนี่ยแง่งไม้ไผ่ เนี่ย เนี่ยเนี่ยที่เป็นแง่งเขาเรียกว่าแง่งใช่ไหม แง่งหรือแขนงนี่แหละนะ ลองเอาไปทำดูนะเพื่อนๆดีกว่าเราเอามือ เอามือเข้าไปปอกครับเพราะบางทีเราไปเจออ้อยยาวๆเงี้ย ถ้าเราปอกมือ มันก็ต้องเอื้อมใช่ไหม แต่ถ้าอย่างเงี้ยไม่ต้องเอื้อมหรอก นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยเราไม่ต้องเอื้อมเลย เราก็ปอกไปตามธรรมดาของเรา และอีกอย่างหนึ่ง คายอ้อยก็จะไม่โดนไม่โดนตัวเราด้วย นะครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะเนี่ย แค่นี้ครับ มันก็จะโล่งแหละ เห็นไหมฮะ นี่ฮะอันอันนี้แนะวิธีให้เพื่อนๆประหยัดงบประมาณนะครับ ลองไปทำดูนะเพื่อนๆถ้าบ้านบ้านไหนไม่มีเหล็กอ่ะ บ้านไหนไม่มีเหล็กพวกเหล็กกั้นร่มพวกอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดมีไม้ไผ่อย่างเงี้ย ก็เอามาทำได้นะครับ นะฮะ แล้วก็เลือก เลือกเอาแง่งสวยๆหน่อยเพราะว่าไม้ไผ่เนี่ยมันจะมีแขนง แขนงมันเนี่ยมันจะมีสวยๆหลายอัน เราก็เลือกอันที่พอประมาณนะครับ พอประมาณแล้วเราก็หาท่อ พี วี ซี เก่าๆของเรามาสวม สวมเสร็จเนี่ยแล้วตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเราก็เอาน็อตน็อตสกรูอ่ะยิงเข้าไป ก็ใช้ได้แล้วครับ นะฮะ นะครับมันก็จะเบาแรงเราด้วยเราไม่ต้องมาเอื้อมถ้าเกิดเราไปเจออ้อยยาวๆอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปใช้กระไดไม่ต้องไปเอื้อมเอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อนๆแล้วมัน มันทำงานสะดวกด้วย ลองลองดูได้ครับแต่ถ้าเกิดบ้านใครมีก้านก้านเหล็กก้านร่มก็เอามางอได้นะครับ แต่ถ้าบ้านใครไม่มี ไม่มีแต่ปลูกกอไผ่ไว้มีกอไผ่ นะครับมีกอไผ่มีแขนง มีแขนงไผ่แบบเนี้ย เราก็สามารถเอามานะฮะประยุกต์ เป็นไม้สอยอ้อยของเราได้นะครับ ถ้าเกิด เพื่อนๆไปใช้มือปอกอย่างเงี้ย ไปใช้มือปอกใช่ไหม แล้วบางทีไปเจออ้อยยาวๆอ่ะ ไม่ถึงอ่ะ เราก็ต้องเอื้อมพอเอื้อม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 เราปอกเยอะๆมันก็เมื่อยปวดเมื่อยแต่ถ้าอย่างเงี้ยเราก็ สอยไปเรื่อยๆของเรานะฮะแดดร่มๆนะฮะ นะครับเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเราไม่ต้องเอื้อมเลยเห็นไหม เราไม่ต้องไปเขย่งเลย นะครับ เราไม่ต้องไปเขย่งที่แบบว่า เขย่งให้ปวดแขนอะ เอาง่ายๆนะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ในในกรณีอ้อยเลยหัวเราไปแล้วใช่ไหม แล้วเราปอกมือใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเราต้องเขย่งใช่ไหมแต่ถ้าเป็นไม้อย่างเงี้ย เห็นไหม เนี่ย แล้วแค่ยืดไม้ไปก็จบแล้วครับเนี่ย เนี่ยครับ เบาแรงด้วยครับ นะฮะเราไม่ต้องมาเอื้อมนะเนี่ยอย่างเงี้ย รูดเลยสองอันเนี่ย เนี่ยจบ นะครับ อ่าอันนี้มาแบบสาระนะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเอาไปลองทดสอบทำดูนะครับ นะฮะมันจะได้ไม่ต้องเหนื่อยนะครับ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันก็จะเบาแรงเราด้วย นะครับ ประหยัดงบนะฮะอันนู้นปอกไปแล้ว อันนู้นผมปอกไปแล้ว นะฮะประหยัดงบเลยด้วย โอเคครับฝากไว้เท่านี้นะครับเพื่อนๆเอาไปลองทำดูนะ ง่ายๆครับ โอเคครับ สวัสดีครับ